ครับ Tentkang Phayao เมืองมรดก มรดกภูกามยาว วรรณคดีชุมชน เนาะอันนี้ก็เป็นอีก แหล่งหนึ่งที่ อลังการแล้วก็ ต้นไม้ ยังพอหลงเหลือเป็นธรรมชาติอยู่ที่สำคัญก็คือ หลักศิลาจารึก หรือบางคนก็เรียกหลักศิลาจารึก บางคนก็เรียกว่าเสาวิหาร บางคนก็เรียกว่าตีนตังบางคนก็เรียกหินลับมีด ซึ่ง ไม่สามารถที่จะ บรรยายได้ว่ามันเป็นอะไรเนาะตอนนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่ผมก็คอยติดตามเนาะที่นี่เขาเรียกว่าสันนกเขา ครับมีสองนะครับ ก็ตรงนี้กับตรงนี้ที่นี่สองเนาะ ตรงนี้ก็ เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งซึ่งมีต้นโพอยู่ สองต้นสามต้นเนาะมีต้นโพใหญ่มากเนาะ ถ้ามีต้นโพอยู่ต้นโพนี่ก็หลายร้อยหลายพันปีเหมือนกันเนาะเราไม่สามารถที่จะประเมินอายุได้เนาะก็นี่มันคล้ายๆเหมือน ถ้าบ้านเราก็ เป็นกู่เนาะเป็นหัวเมืองเป็นโดม มันไม่เชิงจอมปลวกเพราะมันใหญ่เกินเนาะ ครึ่งงานได้มั้งเนี่ยเขาเรียกว่าสันนกเขานะครับตรงนี้ก็ใหญ่ ก็ถูกถากถางจากทางการที่ เข้ามาสำรวจรังวัดเนาะ ก็เยอะนะครับตรงนี้เนาะ ก็วันนี้ มาดูตอน ฝนตก หรือว่ามีต้นไม้เยอะๆมันก็จะไม่ค่อยเห็น ไอ้ สิ่งประดิษฐานเก่าๆอย่างนี้เนาะ มันก็เลยต้อง รกอุกเนาะ เนี่ยเต็มไปหมดนะครับก็ ไม่เป็นไร ไหนๆเราก็มา นี่แล้วเราก็สตอรี่นะครับเนี่ยดูต้นไม้ยังเป็นต้นไม้ นี่ครับยังมีเศียรพระโบราณยังพอเหลืออยู่นะครับเศียรพระโบราณยังเหลืออยู่เนี่ย เห็นไหมล่ะครับ ไม่รู้ว่าสมัยไหนเนี่ย นี่ครับ
ครับล่วงนะครับ
ไม่เป็นไรนี่ท่านเห็นไหมนี่ครับ นี่
สวัสดีครับ Tentkang Phayao นะครับ วันนี้ผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาดู สันหัวเมืองนกเขานะครับ ที่ยังมีร่องรอยอยู่นะครับผม ก็ พอดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็เลย แวะเดินมานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ บริเวณโดยรอบครับ
เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้ไม่ต้องเสียงดังนะ
ครับผม โอเคครับ
ขององค์พระเนี่ย พันกว่าปีก็ยังหลงเหลือให้พวกเราอยู่ นะครับ โอเคนะครับ เรา ก็คอยมาดูมาสอดส่องดูแลตลอดนะครับ
ก็ยังมีเศียรพระอยู่เนาะครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
วางไว้ที่เดิมครับพี่
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ